วางแผนเพื่อการลงทุนในการเกษียณเนี่ยมันคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร คือเราวิ่งแซงคนอื่นหันหลังไปเฮ้ยมีเพื่อนอยู่ข้างหลังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้มันเพิ่งกิโลเมตรเดียวแล้วเราบอกเราชนะแล้วไม่จริงบางทีเราอาจจะโหมเร่งผลตอบแทนเกินไปเราต้องทำตัวเป็นนักวิ่งมาราธอนเน้นความสม่ำเสมอพอร์ตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาลบวิกฤตครั้งหนึ่งเนี่ยลบได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกตินะ จากเคยอยากเกษียณอย่างราชานะไปอยู่แบบบ้านพักตากอากาศดีๆอาจจะเกษียณอยู่วัดได้ทันทีนะเพราะมันหายไปครึ่งหนึ่งมันก็เลยเป็นที่มาฮะว่าเมื่อมีอายุสูงมากขึ้นเมื่อเราโตมากขึ้นพอร์ตจำเป็นที่ต้อง control ความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยให้มันมีการปรับสมดุลตามช่วงอายุ
ThaiESG ลงทุนยั่งยืนพร้อมคืนภาษีโฉมใหม่ดีต่อใจได้สองต่อ ถือครองแค่ ห้า ปี ลดหย่อนภาษี สามแสน บาท ลงทุนนิยมเกษียณสุข The Series วันนี้นะคะ เอาใจชาว First Jobber นะคะ หรือว่าคนในวัยเริ่มทำงานค่ะ ที่อยากจะวางแผนอนาคตทางการเงิน เพื่อวัยเกษียณให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าอย่าพลาดเลยค่ะ มีข้อมูลดีๆเพียบเลยนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญที่เราชวนมาพูดคุยในวันนี้ เขามีโพยกองทุนรวมที่เน้นลงทุนระยะยาว สะสมเงินเอาไว้ใช้ในวัยเกษียณมาฝากด้วย รวมถึงอีกหลายประเด็นนะคะ ที่เราจำเป็นต้องรู้ถ้าอยากจะลงทุนให้เกษียณสุขนะคะ ไปหาคำตอบกันนะคะ กับคุณแบงค์ชยนนท์รักการจันนันท์นะคะ ซึ่งเป็น Head Coach and Co-founder ของทาง Finnomena เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มทำงานรายได้ไม่เยอะ อยากจะใช้ชีวิตที่สบายในวัยเกษียณต้องทำอย่างไร
สิ่งที่เขาต้องรู้ตัวเองก่อนมีอยู่สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเขาต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเขาจะเกษียณตอนไหน อายุห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองไปยันอายุหกสิบคงเกินกว่าหกสิบได้ยากเพราะว่าก็รัฐบาลก็กำหนดไว้นะก็เป็นเรียกว่าเป็น standard ของโลกนี้ยกเว้นแต่โชคช่วยนะเขาบอกเฮ้ยคนเราจะแก่แล้วเราจะจนแล้วไปขยายอายุเกษียณให้มันก็แปลว่าเราจะมีรายได้ต่อแต่ว่าเอากำหนดไว้ก่อนคร่าวๆอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือณวันที่เราเกษียณแล้วอ่ะเวลาหลังเกษียณนั้นน่ะเราจะไม่มีเงินเดือนถูกไหมเราจะไม่มีรายได้แล้วคุณอยากจะใช้อยู่เดือนละเท่าไหร่ต้องมีสิ่งนี้ด้วยนะฮะสองสิ่งนี้จะเอามากำหนดอะไรสองสิ่งนี้จะเอามากำหนดกลายเป็นเงินที่คุณต้องมีณวันที่คุณเกษียณ เงินที่คุณต้องมีณวันที่เกษียณนั้นสำคัญยังไงเพราะเงินก้อนนี้คุณจะใช้มันในการหาเลี้ยงชีพไปยันตอนที่คุณเสียชีวิตนะฮะผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับถ้าน้องๆจบใหม่นะอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า อยากใช้เดือนละ ห้าหมื่น ตอนหลังเกษียณ ห้าหมื่น ในที่นี้คือ ห้าหมื่น บนคุณภาพชีวิตณวันนี้นะแล้วแปลงคูณอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆถามว่าตอนที่สมมุติว่าเราตั้งใจจะเกษียณตอนอายุหกสิบ เราควรจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ คำตอบคือตอนที่เราอายุหกสิบนะเราควรจะมีเงินอย่างต่ำๆคือสามสิบห้าล้านฮะสามสิบห้าล้านไม่ใช่น้อยถามว่ามันเยอะเพราะอะไรก็เพราะว่า ห้าหมื่น ณวันนี้คุณต้องไปรวมคำนวณเงินเฟ้อซึ่งมันมาปีละประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไปเรื่อยเพราะฉะนั้น ห้าหมื่น ในวันนี้จะใช้อีกสามสิบปีข้างหน้าคุณจะซื้อของได้ลดลง ไอตัวสามเลขสามสิบห้าล้านที่ผมบอกไอตัวอายุหกสิบเนี่ยก็คืออันนี้คำนวณบนเงินเฟ้อให้แล้ว อันนี้สามสิบห้านี้เป็นเป้าหมายคราวนี้เราก็ต้องกลับมาแล้ววางแผนว่าแล้ววันนี้เราไม่มีเงินเก็บสักบาทเลยเราเริ่มต้นด้วยการเป็นมนุษย์เงินเดือนเราจะทำยังไงให้ไปถึงสามสิบห้าล้าน คำตอบคือมันไม่ใช่มาจากว่าเราลงทุนวันนี้ด้วยเงิน ห้าพัน บาทแล้วอยู่นิ่งๆแล้วหวังว่า ห้าพัน บาทมันจะกลายเป็นสามสิบห้าล้านหวังแบบนั้นมันคือหวังหวยซึ่งโอกาสมันเกิดได้ยากมากเพราะฉะนั้นมันต้องมีแผนการลงทุนในการรองรับหลังจากนั้นครับ สำหรับใครที่จะเริ่มต้นลงทุนนะครับมันมีอัตราส่วนหนึ่งที่เรียกว่า survival ratio หรืออัตราส่วนของการอยู่รอดคำว่าอยู่รอดในที่นี้คือถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเอารายได้ต่อเดือนหารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือน ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ก็อาจจะเอาเป็นรายได้ต่อปีเป็นหารด้วยค่าใช้จ่ายต่อปี สัดส่วนนี้ควรมากกว่าหนึ่ง Survival ratio มันคืออัตราส่วนการอยู่รอดใช่ไหมถ้ามากกว่าหนึ่งแปลว่ารอด ถ้าคุณเป็นใช้แบบว่าเป็นรายได้ต่อวัน มาหารด้วยค่าใช้จ่ายต่อวันก็คือรอดเป็นวันๆถ้าเป็นรายได้ต่อเดือนหารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็คือรอดไปหนึ่งเดือนรายได้ต่อปีไปหารค่าใช้จ่ายต่อปีก็คือรอดไปหนึ่งปี คำว่ารอดในที่นี้แสดงให้เห็นว่าอ่ะยินดีด้วยฮะแสดงว่าคุณมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย คราวนี้รายได้ที่มากกว่าค่าใช้จ่ายสิ่งที่คุณควรทำเพิ่มเพื่อที่จะเอาเงินไปลงทุนนะก็ควรจะตัดค่าใช้จ่ายให้ลดลง หรือต้องเพิ่มรายได้ให้มันสูงขึ้นเพื่อให้อัตราส่วน survival ratio เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งให้ไกลที่สุด ถ้าวันนี้น้องๆคนไหนมนุษย์เงินเดือนคนไหนอัตราส่วนเนี่ยยังต่ำกว่าหนึ่งอยู่ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องลงทุน ไปเคลียร์หนี้ก่อน ไปลดค่าใช้จ่ายก่อนไปตั้งใจทำงานให้มันได้เงินเดือนขึ้นไปทำยังไงก็ได้ให้โบนัสมันเพิ่มขึ้นไปหาอาชีพสองอาชีพสามให้ survival ratio เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งให้ได้ไกลซะก่อนถ้าไกลปุ๊บมากกว่าหนึ่งปุ๊บอยากเริ่มต้นลงทุนแล้วเรามาคุยกันต่อครับผม
สองเรื่องสำคัญนะคะสำหรับ First Jobber ที่ต้องรู้ถ้าอยากเกษียณสบายอย่างแรกค่ะ อยากจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ และสองคือหลังเกษียณอยากจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเรารู้สองเรื่องนี้แล้วก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าเงินที่เราต้องมีในวันเกษียณคือเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งพี่แบงก์ก็ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะว่าถ้าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำงานอยากจะใช้เงินเดือนละ ห้าหมื่น บาท คิดคำนวณเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นปีหนึ่งประมาณสัก สองถึง ถึงสามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีนะคะ เงินที่เราต้องมีเอาไว้ใช้ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าจะอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านบาท ตัวเลขนี้ไม่น้อยเลยนะคะ ส่วนที่ใครนะคะบอกว่าอ้าวเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานเองรายได้ยังไม่เยอะเลยนะคะ บางคนมีภาระหนี้สินแล้วก็มีคนที่ต้องดูแลด้วยซ้ำนะคะ พี่แบงก์ก็บอกว่างั้นนับหนึ่งจากเรื่องของ survival ratio ก่อนนะคะ อัตราส่วนการอยู่รอดของตัวเองค่ะ วิธีคำนวณก็คือให้เราเนี่ยนะคะนำรายได้ต่อเดือนของตัวเราเองค่ะ เอามาตั้งแล้วก็หารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ ถ้าตัวเลขนี้มากกว่าหนึ่งก็แปลว่าเรา survive หรือว่าเรารอดแล้วนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะเราต้องดูก่อนนะคะว่า survival ratio เรามากกว่าหนึ่งแล้วหรือยัง ถ้าใครยังน้อยกว่าหนึ่งยังไม่รอด อย่าเพิ่งเริ่มคิดเรื่องการลงทุนนะคะ พี่แบงค์บอกว่าให้ไปหาวิธีในการทำให้อัตราส่วนนี้มากกว่าหนึ่งก่อน อย่างเช่นการเพิ่มรายได้ การลดรายจ่าย การเคลียร์หนี้สินนะคะ และเมื่อ survival ratio ขยับขึ้นมามากกว่าหนึ่งได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถไปต่อได้แต่ไม่ใช่แค่ survival ratio เท่านั้นนะคะ พี่แบงค์บอกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับอัตราส่วนมหัศจรรย์ แต่ว่าจะเป็นอะไรมหัศจรรย์แค่ไหนไปฟังพี่แบงค์กันเลยค่ะ
ถ้าอัตราส่วน Survival Ratio ของคุณมากกว่า หนึ่ง แล้วนะฮะ เป้าหมายต่อไปมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นอัตราส่วนมหัศจรรย์อีกอันหนึ่งที่เรียกว่า Wealth Ratio Wealth Ratio ก็คือไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยไอ้ตัวหารเนี่ยยังเป็นตัวเดิมอยู่ แต่ตัวตั้งเนี่ยรายได้ไม่ใช่รายได้จากเงินเดือนแล้ว แต่เป็นรายได้ที่ต้องมาจาก passive income เท่านั้น passive income คืออะไร passive income คือรายได้ที่แม้แต่เรานอนหลับหรือหายใจเฉยๆ มันก็มีเงิน generate มาให้เรา ยกตัวอย่างเช่น ฝากเงินฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย ลงทุนในหุ้นกู้ได้ดอกเบี้ย ลงทุนในอสังหาได้เงินจากค่าเช่า ลงทุนในหุ้นได้เงินปันผล ลองคิดอยู่อย่างนี้สิครับ สมมุตินะว่าผมมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท ปรากฏว่าผมตื่นมาทุกวันทุกวันทุกวันรายได้จาก passive income ที่บอกไปทั้งหมดเนี้ยมันได้มา สามหมื่น บาท แปลว่า passive income สามหมื่น หารด้วยค่าใช้จ่ายต่อเดือน สองหมื่น wealth ratio ผมมากกว่า หนึ่ง นะ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า คนที่มี wealth ratio มากกว่า หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ย แปลว่าคนนั้นใกล้เคียงกับคำที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในการลงทุนนั่นก็คือ financial freedom หรืออิสรภาพทางการเงิน นั้นวิธีคือในการจัดการคือหลังจากนี้ไปเวลาน้องๆคนไหนนะหรือพนักงานจบใหม่คนไหนนะคิดถึงเรื่องลงทุน เราต้องคิดถึงว่าเงินในกระเป๋าของเราอ่ะเรากำลังจะเอาไปใส่ในสินทรัพย์ที่กำลังจะ generate เป็น passive income ให้เราหรือไม่ แล้ว passive income ตัวนี้มันจะมาเลี้ยงเราในวันที่แรงของเรานะไม่มีเวลาในการทำงานและนี่คือเป้าหมายนะฮะถามว่า passive income มาจากไหนเมื่อกี้บอกไปแล้ว แต่ว่าแหมไปออมในเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยต่ำติดดินใช่ไหมมันก็อาจจะเร่งผลตอบแทนได้ยาก ไปลงในหุ้นกู้ตราสารหนี้อ่ะพอได้อาจจะได้เฉลี่ยผลตอบแทน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ดีขึ้นมาแต่ถ้าคุณอยากเร่งผลตอบแทนมากขึ้นไปอีกคุณก็ต้องสะสมสินทรัพย์ที่อาจจะเสี่ยงมากขึ้นเสี่ยงปานกลางเสี่ยงสูงอย่างเช่นไปลงทุนในกองทุน รีท กองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือลงทุนในอสังหาก็อาจจะได้ปันผลขยับขึ้นมาถึงประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนหรือว่าการลงทุนในตลาดหุ้นผ่านหุ้นรายตัวหุ้นรายตัวบางตัวเนี่ยผลตอบแทนจากการปันผลเนี่ยไปถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีหรือกองทุนปันผลดีๆที่มีการกระจายความเสี่ยงให้คุณแล้วได้ปันผลประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มากกว่าเงินฝากแล้วก็มากกว่าตราสารหนี้เนี่ยก็มีด้วยเช่นเดียวกันอันนี้แหละครับเป็นเป็นขั้นตอนของการเราค่อยๆมาทยอยเลือกแล้วก็มาหาความรู้ในการใส่สินทรัพย์เพื่อการลงทุนอีกทีนึงครับ การจัดพอร์ตแบบตามช่วงอายุหรือช่วงวัยทำง่ายๆครับหลักการง่ายๆใครเอาไปใช้ก็ใช้ได้เลยเอาหนึ่งร้อยตั้งแล้วลบด้วยอายุตัวเองอ่ะสมมุติว่าเราหนึ่งร้อยตั้งวันนี้เราอายุเบญจเพสพอดียี่สิบห้าเอามาลบกันร้อยลบยี่สิบห้าได้เจ็ดสิบห้าไอตัวผลลัพธ์ของการเอาร้อยมาลบเนี่ยนี่คือสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเราควรจะมีสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นหรือกองทุนรวมที่เป็นประเภทหุ้นเนี้ยในสัดส่วนที่เท่ากับร้อยลบอายุตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะสมมตินะผมอายุยี่สิบห้าสัดส่วนผมลงทุนในหุ้นเจ็ดสิบห้าใช่ไหม ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งปีผมอายุยี่สิบหก ร้อยลบยี่สิบหกเหลือเจ็ดสิบสี่ จะเห็นว่าทุกๆปีที่ดำเนินไปทุกๆปีที่เราแก่สัดส่วนของการลงทุนในหุ้นจะลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆการค่อยๆลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลดลงเพื่อชดเชยกับความเสี่ยงที่เราอาจจะเสี่ยงไม่ได้เท่าเดิมเพราะเราแก่ขึ้นไงฮะ ลองยกตัวอย่างอย่างนี้สิเราสมมุตินะว่าเราอายุห้าสิบเก้า เราพอร์ตหุ้นเต็มร้อยเลย ปีหน้าเราจะเกษียณ ปรากฏว่าเกิดวิกฤตขึ้นมาครับเศรษฐกิจอเมริกาล่ม crash ตลาดหุ้นไทยพังพินาศพอร์ตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเวลาลบวิกฤตครั้งหนึ่งเนี่ยลบได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกตินะ จากเคยอยากเกษียณอย่างราชานะไปอยู่แบบบ้านพักตากอากาศดีๆอาจจะเกษียณอยู่วัดได้ทันทีนะเพราะมันหายไปครึ่งหนึ่งมันก็เลยเป็นที่มาฮะว่าเมื่อมีอายุสูงมากขึ้นเมื่อเราโตมากขึ้นพอร์ตจำเป็นที่ต้อง control ความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยให้มันมีการปรับสมดุลตามช่วงอายุก็เป็นวิธีที่หลายๆบลจ.หลายๆ fund manager เนี่ยก็ใช้วิธีนี้ในการบริหารพอร์ตเขาเรียกว่า Life Stage Portfolio ครับ
นั่นเป็นคำแนะนำสำหรับการจัดพอร์ตในแต่ละช่วงวัยนะคะ ที่ใครก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ เอา หนึ่งร้อย ตั้งลบด้วยอายุเหลือเท่าไหร่ก็คือสัดส่วนที่เรานำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นหรือว่ากองทุนรวมหุ้นได้นั่นเองนะคะ สัดส่วนนี้พอเราอายุเยอะขึ้นก็จะทำให้เราลงทุนในหุ้นได้น้อยลงนั่นเอง ส่วนอัตราส่วนมหัศจรรย์นะคะหรือว่า Wealth Ratio นะคะก็เป็นสิ่งที่บอกเราค่ะว่าเราเข้าใกล้เป้าหมายสูงสุดของการลงทุนก็คือมีอิสรภาพทางการเงินแล้วหรือยัง ซึ่งสำหรับใครนะคะที่มีอัตราส่วน Wealth Ratio มากกว่าหนึ่งนะคะก็หมายความว่าเราเองเป็นคนหนึ่งที่เริ่มจะเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้นะคะพี่เบลบอกว่าต้องเอาเงินไปวางไว้ให้ถูกที่ด้วยนะคะจะได้ให้เงินทำงานสร้าง passive income ให้กับเรานะคะคำถามก็คือแล้วจะวางยังไงให้ถูกที่คำตอบก็คือต้องไปวางไว้ในสินทรัพย์เพื่อการลงทุนค่ะแต่ละสินทรัพย์ก็จะให้ผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าพี่แบงค์เองเนี่ยมีโพยกองทุนรวมมาฝากด้วยนะคะดังนั้นใครอยากเกษียณสบายอยากลงทุนยาวๆในกองทุนรวมกองทุนไหนน่าจะเหมาะไปฟังคำตอบจากพี่แบงค์กันค่ะ
สำหรับใครที่สนใจจะใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการสะสมเพื่อการลงทุนหวังตอนเกษียณนะฮะ ถ้าแบบว่าไม่อยากจะซื้อหลายกองเอาตัวกองเดียวแล้วจบเลยเนี่ยผมแนะนำกองหนึ่งให้ลองไปศึกษาต่อนะฮะกองทุนนี้ชื่อย่อเขาคือ เค เค พี จี เอ็น พี หรือ เค เค พี Global New Perspective เป็นของบลจ.ภัทรนะครับกองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่ไปลงใน Master Fund ที่ชื่อว่า Global New Perspective นี่แหละลงทุนกระจายความเสี่ยงในหุ้นทั้งโลกเลย ก็คือผู้จัดการกองทุนเนี่ยสแกนดูหุ้นทั้งโลกว่าที่ไหนเนี่ยที่มีคุณภาพดีเหมาะกับการกระจายลงทุนดูมีอนาคตซึ่งตัวผู้จัดการกองทุนก็ทยอยลงทุนเนี่ยในหุ้นไม่ต่ำกว่าพันตัวทีเดียวผลตอบแทนย้อนหลังห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยถึงปีละประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นหวือหวาเหมือนกับเวลาเราไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคหรือหุ้นโกรทหุ้นเจ็ดนางฟ้าขนาดนั้นนะแต่นี่มันคือการกระจายความเสี่ยงทั้งโลกคือลงตัวเดียวเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราลงทุนกับอนาคตของโลกทั้งใบเพราะเป็นข้อดีของมันคือถ้าโลกมันเติบโตไปเราไม่แพ้โลกแน่นอนแต่ถึงขั้นจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็อันมันก็แล้วแต่ว่าเศรษฐกิจโลกจะพาเราไปทางไหนแต่ track record ย้อนหลังระยะยาวสามปีห้าปีสิบปีนี่คือกองที่เหมาะสมถือเป็นตัว core port สำหรับคนที่อยากถือกองหุ้นกองเดียวนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยลงทุนในดัชนีหุ้นโลกเนี่ยผลตอบแทนอาจจะแบบมันเท่าหุ้นโลกปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่แบงค์ ผมยังเด็กอยู่ยังหนุ่มยังสาวรับความเสี่ยงได้เยอะกว่านั้นขอกองหุ้นที่มันแบบสร้างเร่งผลตอบแทนให้เยอะๆได้ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าเราเอาตัวดัชนีหุ้นโลกนะครับมาเปรียบเทียบกันย้อนหลังสิบปีดัชนีที่มีผลตอบแทนที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยก็คือดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย NASDAQ หนึ่งร้อย คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีโดยใน NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยมีหุ้นอยู่เจ็ดตัวที่แบกเขาที่เราเรียกว่า Magnificent Seven หรือว่าเจ็ดนางฟ้ากองทุนที่ผมแนะนำกองนี้ก็คือกองทุน Eastspring นะครับ อี เอส ยู เอส Blue Chip ยู เอส Blue Chip ก็คือลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ที่อยู่ในสหรัฐ ซึ่งมันก็จะมีหุ้นเจ็ดนางฟ้าอยู่นั้นน่ะ Apple Amazon Google Netflix Meta Tesla Eli Lilly เจ พี Morgan Visa เนี่ยอยู่ในทั้งหมดในพอร์ตทั้งหมด นั้นเวลาเราลงทุนในหุ้นที่มันมี Market Cap ขนาดใหญ่ และจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะหรือว่าเราไม่ได้ลงทุนกับเศรษฐกิจสหรัฐ เพราะอย่างที่เรารู้กันในมือถือของเราเนี่ย Facebook เราก็มี Netflix เราก็ดู Microsoft เราก็ใช้ ChatGPT ตอนนี้เราก็ Search แทนใน Google Search ไปแล้วนั้นมันเป็นหุ้นที่อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว เพราะนั้นมันได้ประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจโลก แถมหุ้นพวกนี้มันเติบโตแล้วก็ยอดขายและรายได้เขาเติบโตดีกว่าโลกด้วยซ้ำไปสำหรับผลตอบแทนย้อนหลังของกองทุน อี เอส Blue Chip นะครับอย่าง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยบวกมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกดีกว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกดีกว่าดัชนี NASDAQ ในช่วงเวลาตลาดเป็นขาขึ้นสำหรับผลตอบแทนของกองแม่ของ อี เอส ยู เอส Blue Chip นะครับซึ่งกองนี้ Master Fund ของเขาคือ T. Rowe Price ยู เอส Blue Chip ก็มาจากบลจ.ค่ายที่ชื่อว่า T. Rowe นี่แหละนะฮะผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ที่น่าสนใจนะผลตอบแทนในระยะยาวนะครับคือ ห้า ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนบวกมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวที่สูงกว่ากองทุนตัว เค เค พี จี เอ็น พี ซึ่งผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสูงกว่าไม่เยอะนะลองคิดอย่างนี้เฮ้ยสูงกว่าแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เอง สามเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้า ปีเนี่ย สามสิบห้า คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่ดังนั้นกองทุนนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่รักความเสี่ยงหรือคนที่ชอบหุ้นสไตล์ growth ชอบหุ้น tech ที่มันหนักอยู่ในพอร์ตมากๆก็สามารถที่จะทยอยสะสมกองทุนนี้ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหุ้นเหล่านี้เนื่องจากว่าเป็นหุ้น tech ที่ พี อี สูงมันอาจจะมีความผันผวนในระยะเวลาที่มันมีการปรับฐานก็อาจจะปรับฐานรุนแรงกว่ากองทุนอย่าง เค เค พี จี เอ็น พี ที่แนะนำก่อนหน้านี้หรืออาจจะปรับฐานรุนแรงมากกว่าตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพราะฉะนั้นกองเนี้ยเหมาะสำหรับทยอยสะสมในลงทุนในระยะยาวและก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะรับความเสี่ยงมากขึ้นไปได้อีก
และนั่นก็คือ สอง กองทุนรวมนะคะที่พี่แบงค์นำมาฝากแฟนๆลงทุนนิยมเกษียณสุขนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาวเพื่อเกษียณโดยเฉพาะใครที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนนะคะใครที่ไม่อยากเสี่ยงมากกองทุนที่พี่แบงค์แนะนำก็คือ เค เค พี จี เอ็น พี นะคะนั่นคือสำหรับคนที่ไม่อยากเสี่ยงมากนะแต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากขึ้นอยากได้ผลตอบแทนชนะดัชนีโลกขึ้นไปก็มีกองทุน อี เอส ยู เอส Blue Chip นะคะซึ่งใครสนใจกองทุนไหนเสี่ยงต่ำหรือว่าเสี่ยงมากหน่อยก็ลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนได้ค่ะทีนี้เวลาเราพูดถึงการลงทุนระยะยาวนะคะหลายคนก็น่าจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานมากกว่า สิบ ปี ยี่สิบ ปีบ้างก็ สามสิบ ปีด้วยซ้ำนะคะแต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวคำถามก็คือทำอย่างไรดีพี่แบงค์มีคำตอบเรื่องนี้มาฝากค่ะ
ถ้านักลงทุนนะอยากประสบความสำเร็จในระยะยาว ผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดคือ grit grit ในที่นี้หมายถึงว่าความเรียกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะทำให้ได้ถึงเป้าหมาย ถามว่ามันเพราะอะไร เพราะว่าระหว่างทางอะ ที่เรานะวันแรกที่เราดูคลิปวันนี้นะพอคลิปนี้จบไปปุ๊บคุณจะมีความตั้งใจทันที แต่คุณลงทุนไปสัก ห้าพัน บาทเดือนนี้นะเดือนหน้ามันจะมีมารผจญฮะ Pop Mart กำลังออกตัวใหม่ลาบูบูตัวนี้น่ารักจัง สตาร์บัค เพื่อนชวนไปกินเอาไปปาร์ตี้กับเพื่อนอีกแล้วมันจะมีสิ่งดึงดูดที่ทำให้เราเนี่ยต้องควักเงินออกมา แล้วกลายเป็นว่าเงินที่จะเติมเข้าไปในพอร์ตมันจะน้อยลงเพราะนั้นเรื่องความมุ่งมั่น grit หรือเรียกอย่างหนึ่งก็ได้ว่า commitment น่ะความ commitment ของเราอย่างเงี้ยต้องมีสำหรับ คนที่ท้อนะบอกว่าฉันอายุสามสิบต้องเก็บเงินเพื่อตัวฉันเองในวันที่อายุหกสิบมันมีเวลาตั้งสามสิบปีใช้ชีวิตแบบต้องเขียมเงินเก็บมัธยัสถ์ไปเรื่อย ชีวิตมันไม่มันเลยอ่ะน่าจะคิดอย่างนี้กันอยู่ใช่ไหมอย่าปล่อยให้ตัวเองตอนอายุหกสิบอ่ะกลับมาโทษตัวเองตอนอายุสามสิบเคยเห็นหนังฮอลลีวูดไหมกลับมาด่าว่าเพราะวันนั้นน่ะแกไม่ยอมออมวันนี้ฉันเลยลำบาก พูดวันนี้มันเห็นไม่ชัดหรอกแต่ผมคิดว่าเมื่อเวลาผ่านไปห้าปีสิบปีแล้วไม่ต้องจนถึงเกษียณน่ะเราจะรู้ทันทีว่าที่ผ่านมา เราอาจจะพลาดในหลายๆเรื่องไป อย่าพลาดเป็นเหมือนหลายๆคนอย่าพลาดในวันที่เราไม่สามารถกลับตัวได้ เกษียณแล้วมีเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นตั้งใจครับตั้งใจอึดไว้มีกริดไว้ครับข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของความมีวินัย ก็คือแนะนำอีกวิธีหนึ่งวิธีง่ายๆผมคิดว่าหลายๆคนก็เคยได้ฟังมาแล้วก็คือว่าเขาบอกว่าสมการเงินออมเนี่ยมันคือเงินออมเท่ากับรายได้ลบค่าใช้จ่าย ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เลย ก็คือ เงินมาเท่าไหร่อ่ะออมเท่าไหร่ก็ออมเท่านั้น เหลือเท่าไหร่เราค่อยไปจ่ายเราตั้งใจไว้แบบนี้วิธีนี้มันจะทำให้ยังไงเงินออมก็เหลือเก็บบางคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นว่าค่าใช้จ่ายจ่ายไปก่อนจ่ายไปก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยออมมันมักจะไม่ค่อยเหลือ นั้นถ้าเรามีวินัยกลับสมการได้นะออมก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยจ่ายอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างที่สามก็คือการจัด asset allocation ครับนี่สำคัญมาก ระหว่างทางที่คุณลงทุนไปเนี่ยกองทุนสองกองทุนเนี้ยที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะไม่ใช่สองกองทุนที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้เพียงแค่สองอย่างแบบว่าซื้อแค่นี้แล้วจบได้เลยเพราะเมื่อเงินของคุณโตมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกไปไง จำได้ไหมอัตราส่วนร้อยลบอายุ เมื่อเราโตมากขึ้นอัตราส่วนที่เราควรจะมีลงทุนในหุ้นเนี่ยมันควรสัดส่วนน้อยลงถามว่าถ้าเราอยู่ในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดอ่ะเดี๋ยวตอนมันผันผวนตอนมันปรับฐานขึ้นมาเราจะมีปัญหา เพราะนั้นตอนที่เราลดสัดส่วนคำถามคือแล้วเราต้องเอาไปไว้ไหนอ่ะนั่นแหละไอการเอาไปไว้ที่อื่นนอกจากกองหุ้นคือการจัดพอร์ต asset allocation สินทรัพย์สองอย่างที่คุณจะต้องมีนะในระยะยาวหลังจากนี้ไปเมื่ออายุคุณโตขึ้นเมื่อคุณรับความเสี่ยงได้น้อยลงนั่นก็คือกองทุนหรือว่าตราสารประเภทตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ เพราะว่าไอ้ตัวหุ้นกู้เนี่ยข้อดีของมันคือผันผวนต่ำรายได้ของมันสม่ำเสมอ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือสินค้าหรือว่าสินทรัพย์ทางด้านการลงทุนที่มันอาจจะเรียกว่าทำตัวสวนทางกับเศรษฐกิจโลก ในยามที่วิกฤตมันวิ่งขึ้นมาในยามที่เศรษฐกิจดีมันก็อาจจะไม่ได้วิ่งรุนแรงมากนักยกตัวอย่างเช่นนั่นก็คือทองคำทองคำก็อาจจะเหมาะเข้ามาเติมอยู่ในสัดส่วนเนี่ยแถวๆประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณมีเงินออมในขนาดที่ใหญ่มากขึ้น นั้น asset allocation นะครับวันนี้ค่อยๆทยอยลงทุนทีละกองทีละกองไปเรื่อยแต่เมื่อเงินของคุณโตขึ้นหลักแสนหลักล้านอย่าลืมกระจายความเสี่ยงการลงทุนสำคัญมากครับ
สำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวพี่แบงค์บอกว่าต้องมี สาม สิ่งด้วยกันนะคะ สิ่งแรกคือความมุ่งมั่นที่อยากจะไปให้ถึงเป้าหมาย สอง คือต้องมีวินัยในการลงทุนและ สาม คือการทำ asset allocation ค่ะ เพราะว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ พอเราอายุมากขึ้นรับความเสี่ยงได้น้อยลง สินทรัพย์ สอง อย่างที่พี่แบงค์บอกว่าน่าจะต้องมีในพอร์ตก็คือหุ้นกู้กับทองคำเอาเข้ามาเติมไว้ในพอร์ตประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะท้ายที่สุดฟังมาถึงตรงนี้ระหว่างทางที่เราลงทุนมีเรื่องไหนต้องระวังบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเกษียณเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ เราจะได้เกษียณแล้วสบายไปฟังข้อควรระวังจากพี่แบงค์กันค่ะ
สำหรับใครที่อยากเกษียณแล้วสบายนะ บางคนก็อาจจะวิธีก็คืออยากจะพยายามที่จะหาข้อมูลเยอะๆ ไปทดลองกับตัว investment product หลายๆตัวเข้าไปว่าอยากสนุกอยาก enjoy แต่ว่าสิ่งที่ผมค้นพบนะจากการที่ให้คำปรึกษากับนักลงทุนเป็นรายคนมาเนี่ยแล้วได้คุยมาเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คนก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นั้น เมื่อรู้แบบฉบับและวิธีการการลงทุนของตัวเองแล้วไม่ออกนอกลู่ พร้อมที่จะเติมสินทรัพย์ใหม่ๆเข้ามาในพอร์ตเมื่อตัวเองมีความรู้พร้อมเท่านั้นไม่ทดลองอะไรอิเล็กเคขะเพราะนั้นค่อยๆทยอยสะสมหาความรู้ไปค่อยๆกระจายการลงทุนออกไปบนความรู้ที่ตัวเองมีเหมือนคำที่วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ครับบอกว่าอย่าพยายามก้าวข้ามรั้วที่มันสูงกว่าตัวเองเพราะถ้าก้าวข้ามไม่ผ่านหกล้มลงมาบาดเจ็บถ้ารั้วมันสูงเกินไปก็ไปหารั้วต่ำๆหรือไปเปิดประตูแล้วเดินออกไปก็ได้ไม่เจ็บตัวอย่าทำอย่างนั้นนะครับฟังมาถึงตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงเลยบอกโอ้โหเริ่มต้นมาไม่อยากจะไปลงทุนในหุ้นเลยผมเขียนเรื่องที่มันน่ากลัวมากกว่าก็คือว่าคุณไม่ยอมลงทุนตอนนี้อยู่ในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำนะได้ดอกเบี้ยปีละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ตั้งเป้าหมายผมบอกไปแล้วใช่ไหมถ้าคุณอยากใช้เดือนละ ห้าหมื่น มันแปลว่าตอนอายุหกสิบคุณต้องมีเงินสามสิบห้าล้าน สมมุติว่าคุณไม่เสี่ยงอะไรเลยอ่ะแล้วเวลาผ่านไปพอตอนอายุหกสิบมีเงินแค่ห้าล้านถามว่ามาตรฐานการใช้ชีวิตมันจะได้เหมือนเดิมไหม ใช้ ห้าหมื่น เหมือนเดิมได้ไหมใช้ได้แต่ ห้าหมื่น เหมือนเดิมเงินมันจะหมดก่อนที่เราจะเสียชีวิตไง นั้นสิ่งที่มันสำคัญกว่าคือเราต้องวางแผนเผื่อชีวิตในระยะยาวความเสี่ยงที่ตายแล้วไม่ได้ใช้เงินมันก็เป็นความเสี่ยงแหละแต่ความเสี่ยงที่สำคัญมากกว่าคือเงินมันหมดไปแล้วอ่ะ แต่เราดันไม่ตายแล้วจะทำยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวิธีการที่มันสำคัญคืออย่าเรื่องความเสี่ยงอะเรื่องนึง แต่ความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้าในระยะยาวถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นลงทุนน่ะผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่อันตรายแล้วมันพลาดไม่ได้มากกว่านั้นคุณรับความเสี่ยงไม่ได้วันนี้วิธีก็คือแบ่งเงินสิครับแบ่งเงินแค่เล็กๆน้อยๆถ้าคุณซื้อหวยได้อะเดือนละแบบสองงวดอะไอ้เงินก้อนนั้นอะห้าร้อยพันหนึ่งลองเอามากระจายแล้วเอามาลงทุนดูแล้วทยอยวิธีสะสมคือเป็น dollar cost average ไม่จำเป็นต้องไปเล่นเก็งกำไรก็เนี่ยทยอยสะสมลงทุนระยะยาวเพราะการวางแผนเพื่อการลงทุนในการเกษียณเนี่ยมันคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร คือเราวิ่งแซงคนอื่นหันหลังไปเฮ้ยมีเพื่อนอยู่ข้างหลังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้มันเพิ่งกิโลเมตรเดียวแล้วเราบอกเราชนะแล้วไม่จริงบางทีเราอาจจะโหมเร่งผลตอบแทนเกินไปเราต้องทำตัวเป็นนักวิ่งมาราธอนเน้นความสม่ำเสมอความสม่ำเสมอจะทำให้เราเกษียณอย่างมีความสุขครับ
ชัดเจนเลยนะคะว่าการลงทุนเพื่อเป้าหมายเกษียณก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอนเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่แค่การวิ่งระยะสั้นร้อยเมตรดังนั้นอย่าหักโหมทีเดียวนะคะแต่ว่าเน้นความสม่ำเสมอแล้วก็มีวินัยค่ะเราจะได้ไปถึงเส้นชัยไปถึงเป้าหมายได้แล้วก็จะได้เกษียณสุขนั่นเองค่ะ ThaiESG ลงทุนยั่งยืนพร้อมคืนภาษีโฉมใหม่ดีต่อใจได้สองต่อถือครองแค่ห้าปีลดหย่อนภาษี สามแสน บาท